จะดีแค่ไหนถ้าประเทศไทยมีเทคโนโลยีที่มีศักยภาพสูง มีคุณสมบัติครอบคลุมและสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกคนในประเทศไทยให้ดีขึ้นได้ครับ เทคโนโลยีที่ผมพูดถึงนี้ก็คือ Quantum เทคโนโลยีครับ แต่เทคโนโลยี Quantum เนี่ยคืออะไรและจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยอย่างไรบ้าง เราลองมาวิเคราะห์กันกับผมอิสระพงษ์สงวนพงษ์ชัย World DigiTalk Quantum เป็นหลักการที่จะลงไปศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่เล็กมากๆนะครับที่อยู่ในโลกเรา และเป็นโลกที่เราไม่คุ้นเคยเลย ลงลึกไปถึงระดับอนุภาคหรืออะตอมเลยทีเดียวครับ การที่เราจะทำความรู้จักและความเข้าใจได้นี้ จึงต้องเริ่มจากการเปลี่ยนกรอบความคิด เปลี่ยนกระบวนการทัศนคติของเราเสียก่อนครับ บทบาทสำคัญของ Quantum ก็คือการเป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่แล้ว หรือเป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้ว แต่ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับซึ่ง Quantum เทคโนโลยีนี้กำลังจะถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วครับ และคาดหวังว่าจะกลายเป็นเทคโนโลยีใหม่ เป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกที่สามารถปฏิวัติการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและสังคมในอนาคต มีหลากหลายบริษัทหลายองค์กรหลายประเทศให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ ในปัจจุบันนะครับ การพัฒนาองค์ความรู้ Quantum นี้ได้เข้ามามีบทบาทต่อการขับเคลื่อนทางวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากเลยครับทั่วโลกนี้เล็งเห็นความสำคัญของแต่ละภาคส่วน และก็ได้ทุ่มเงินงบประมาณเพื่อพัฒนางานวิจัยทาง Quantum ครับ ตัวอย่างเช่นเลยนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า ทางบริษัท Google ของอเมริกานี่แหละครับ ได้ประกาศว่าสามารถที่จะพัฒนา Quantum computer ได้สำเร็จครับ และก็ตั้งชื่อว่า Sycamore ครับ ซึ่งจะมีจำนวน ห้าสิบสี่ quantum bit เลยครับ หรือว่า qubit นั่นเอง โดยอ้างว่าจะสามารถวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนต่างๆภายในระยะเวลาแค่ สองร้อย วินาทีเท่านั้นเองครับ ซึ่งจะเร็วกว่าซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ทั่วไปที่ใช้ในปัจจุบันที่ต้องใช้เวลานานถึง หนึ่งหมื่น ปีเลยทีเดียวครับ แต่ต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำมากเลยก็คือประมาณลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียสเลย เพื่อที่จะคงสภาพ Quantum ไว้ ซึ่งทางฝั่งอเมริกาครับ เรียกเทคโนโลยีนี้ว่า Quantum Supremacy ครับ ต่อมาครับในปี สองพันยี่สิบ ครับ มาดูทางฝั่งจีนบ้างทางทีมวิจัยจีนครับ ซึ่งนำโดยคุณฟานเจี้ยนเหวยครับ นักฟิสิกส์ Quantum ชื่อดังที่ร่วมอยู่ในทีม ได้ประกาศความก้าวหน้าครั้งสำคัญของการสร้างระบบประมวลผล Quantum ครับ โดยเขาสร้างต้นแบบคอมพิวเตอร์ที่ใช้ชื่อว่าจิ๋วจางนั่นเองครับ ซึ่งสามารถที่จะจับตรวจโฟตอนหรืออนุภาคของแสง พูดง่ายๆก็คือเป็น Quantum computer ที่ใช้แสงนั่นเองครับ ซึ่งสามารถจะจับอนุภาคโฟตอนเนี่ยได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบหก โฟตอนครับขณะที่จำนวนโฟตอนที่ดักจับได้เนี่ยอยู่เฉลี่ยที่ สี่สิบสาม โฟตอน และก็เรียกเทคโนโลยีนี้ว่า Quantum Advantage ครับ โดยจีนนะครับก็อ้างว่าระบบการประมวลผลแบบ Quantum ของจิ๋วจางเนี่ยสามารถที่จะทำการสุ่มตัวอย่างด้วยความเร็วกว่าซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกณปัจจุบันถึง หนึ่งร้อย ล้านล้านเท่าเลยครับ และทั้งยังสามารถประมวลผลเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ Quantum ขนาด ห้าสิบสี่ คิวบิต ที่พัฒนาโดย Google ถึง หนึ่งหมื่น ล้านเท่าครับ เกทับกันเลยครับ แถมยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อมได้มากกว่า เนื่องจากชิ้นส่วนเกือบทั้งหมด ยกเว้นส่วนการตรวจจับสามารถทำงานในอุณหภูมิปกติ คืออุณหภูมิห้องได้ครับ เห็นหรือเปล่าครับว่าเรามหาอำนาจพยายามแข่งขันกันในการพัฒนา Quantum เทคโนโลยีนี้ เพราะเล็งเห็นความสำคัญและก็ประโยชน์มากมายที่จะเกิดขึ้น ทีนี้นะครับเราลองมาดูว่าเทคโนโลยี Quantum นี้ครับจะกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรบ้าง หากสามารถนำมาปรับใช้ในประเทศของเราครับ ด้านความมั่นคงนะครับ เทคโนโลยี Quantum นี้จะสามารถสร้างความมั่นคงในเชิงความปลอดภัยของข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางการทหาร ยุทธศาสตร์ของชาติ รวมถึงข้อมูลในเชิงธุรกิจครับ จะช่วยยกระดับการรักษาข้อมูลส่วนบุคคล ทั้งในด้านการสื่อสาร การเงิน การธนาคาร และการทำธุรกรรมผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เพราะการสื่อสารเชิง Quantum เนี่ยครับจะสามารถปกป้องข้อมูลให้เป็นความลับผ่านการเข้ารหัสเชิง Quantum ที่จะไม่สามารถโจรกรรมได้เลยครับ เทคโนโลยี Quantum นี้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มีราคาสูงมาก ในปัจจุบันนะครับยังอยู่ในระยะเริ่มต้น ประเทศไทยเรานะครับจึงมีโอกาสที่จะเป็นผู้ผลิตได้ และหากสามารถผลิตชิ้นงานประเภทนี้ได้ครับ ผลิตหรือแม้แต่ผลิตชิ้นส่วนบางส่วนของเทคโนโลยีนี้ได้ ก็จะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศ และช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ลดการเสียเปรียบทางการค้า อีกทั้งยังช่วยดึงดูดแหล่งทุน และทรัพยากรบุคคลเข้ามาในประเทศเราอีกครับ ด้านสาธารณสุขนะครับ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Quantum ในทางการแพทย์ จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้จะเป็นพื้นฐานในการผลิตเครื่องมือแพทย์ มีคุณสมบัติในการวัดและวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วอีกต่างหากครับ นอกเหนือจากนั้นยังช่วยคิดค้นยาที่เหมาะสมกับโรคได้ในเวลาอันสั้น เพราะประสิทธิภาพของระบบประมวลผลของ Quantum เทคโนโลยีนั่นเองครับ ด้านสังคมครับ เทคโนโลยี Quantum นี้จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาต่างๆ เช่น การจราจร การจัดการน้ำถ้าประเทศไทยเรานะครับสามารถที่จะเป็นผู้ผลิตได้เสียเองเนี่ยจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้ด้วยครับ เช่น การเกษตรนะครับก็จะมีการใช้เทคโนโลยี Quantum นี้ในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และก็ได้รับบริการสาธารณสุขที่เหมาะสม นอกเหนือจากนี้ครับยังจะช่วยสร้างโอกาสอาชีพใหม่ๆที่หลากหลายมากขึ้นอีกด้วยครับ ตัวอย่างเช่นก็คือ นักเขียนโปรแกรมภาษา Quantum ครับหรือว่านักแปลภาษา Quantum นั่นเองครับ ด้านการศึกษาครับเทคโนโลยี Quantum นี้จะช่วยกระตุ้นเรียนรู้วิทยาศาสตร์ พัฒนาทักษะกระบวนการความคิดของผู้เรียน ส่งผลให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีเหตุผล ใช้หลักการวิทยาศาสตร์ในการดำรงชีวิตมากขึ้นครับ เทคโนโลยี Quantum นี้จะทำให้เกิดการพัฒนาของการศึกษาระบบการศึกษาเชื่อมโยงกับมาตรฐานของโลก กระตุ้นการยกระดับการศึกษาของประเทศไทยให้มีคุณภาพไม่แพ้ประเทศไหนเลยครับ ส่วนเรื่องด้านสิ่งแวดล้อมครับ จะสามารถประยุกต์เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาได้ ตัวอย่างเช่นก็คือเครื่อง Quantum computer ที่ใช้ทำนายผลกระทบของสารเคมีต่อปัญหาภาวะโลกร้อนได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำขึ้นครับ ที่เกิดจากการวางแผนการใช้สารเคมี หรือทรัพยากรต่างๆ ได้ตรงตามเป้าหมาย และมีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยครับ เทคโนโลยีในการคำนวณหรือการจำลองเชิง Quantum นี้ ยังจะสามารถปรับปรุงการทำปุ๋ยให้ประหยัดพลังงาน ลดของเสียและมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ ด้านการร่วมมือของประชาคมโลกครับ เนื่องจากว่าเทคโนโลยี Quantum เนี่ยมีความหลากหลายมากเลย ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับจะไม่สามารถเป็นเจ้าของได้แต่เพียงผู้เดียวแน่นอนครับ ต้องมีการร่วมมือกันในระดับนานาชาติ เพื่อยกระดับการศึกษา เพิ่มโอกาสของเศรษฐกิจ ประเทศไทยของเรานะครับจะสามารถกำหนดค่ามาตรฐานในการใช้เทคโนโลยี Quantum นี้ ให้ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติได้อีกครับผม ทุกท่านเห็นหรือเปล่าล่ะครับว่าเทคโนโลยี Quantum นี้ครับจะส่งผลกระทบกับพวกเราในทุกมิติเลย ผมคิดว่าเราต้องให้ความสำคัญ และก็ต้องส่งเสริมการเรียนรู้เทคโนโลยีนี้มาก ๆ เลยครับ เพราะฉะนั้นเลยนะครับ ผมขอเรียกร้องให้ทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาคสังคม ทางรัฐบาลหน่วยงานที่รับผิดชอบทุกอย่าง ต้องช่วยกันสนับสนุนให้เราได้เรียนรู้เทคโนโลยีนี้อย่างจริงจังครับ เพราะผมมีความเชื่อเลยนะครับว่าประเทศไทยของเราจะสามารถผลิตซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบ Quantum ได้ด้วยตัวของเราเองในอนาคตอย่างแน่นอนครับ และถ้าหากว่าเราทำได้ สิ่งนี้ครับมันคือการที่จะพลิกโฉมประเทศไทยได้อย่างแท้จริงเลยครับ แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่กับ World DigiTalk